ประเด็นเรากลัวอะไรรู้ไหมแบงค์ เอา
ครับ
ประเด็นคือเรากลัวว่า อันเนี้ย ไม่ใช่พระนางพญา แต่
ฝนเนี่ย
เป็นพระกูอย่างอื่นน่ะ มาฝนให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเลี่ยม
อืม
แล้วเลี่ยมพลาสติก การแกะ
อืม
นะ เพื่อวัดดวงได้
อืม
ไอ้แท้อะแท้แน่
อืม
แต่จะใช่นางพญาหรือเปล่า เพราะเขาทำเป็นสี่เหลี่ยม สองแควคือยมกับน่านนี่ประวัติศาสตร์ด้วยเห็นไหม
อืม
เป็นจุดศูนย์รวมของแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน ถ้าพี่เวลาพลขยายความเนี้ยโอ้โหผมบอกผมชอบเลยอะ คราวนี้ต้องเป็นลุ้นละ ใช่ไหมโอเพราะบางทีอะ คนไปเจอกุวัดกระชายเป็นเศษเอามาฝนเป็นสามเหลี่ยมแบงค์
อืม อืม
นี่ภาวนาออกมาว่า ถ้าแกะออกมาปั๊บ
เอาปิด
แล้วเป็นนางพญานี่แท้เลย
อืม นางพญากุดอนลานเล่นกันไหมครับ
เอาว่าสำหรับผมอะ ผมซื้อทุกกุผมศรัทธาทุกกุ
ใช่ ดอนลานเล่นนะพี่
ผมศรัทธาทุกกุ ไอเล่นน่ะมันไม่แปลกหรอกแบงค์
อืม
ผมขอฝากกับประโยคนี้ไว้เลยนะพี่ พระกุเนี่ย พี่ไม่ต้องถามว่าเล่นไหมหรอกเล่นแน่ใครบอกไม่เล่นน่ะแปลก
อืม ใช่
ปัจจุบันเรามางงกับ ไอเซียนพระที่บอกกุนั้นไม่เล่นกุนี้ไม่เล่น
คำพูด
พระเก่าเนี่ยเล่นไม่แปลกนะ
อ่าใช่
แต่ ไอใครบอกไม่เล่นน่ะแปลก
อืม
แล้วทุกวันเนี้ยพวกเราก็ให้ความสำคัญตกใจกับไอ้คำว่าไม่เล่นแล้วมันเล่นกุไหน
อ่า
จริงๆอ่ะ อย่างผมอ่ะ เล่นทุกกุ
อืม ใช่
พี่ ต้องรู้เลยออโต้เลยว่าพระเก่าเนี่ยพระโบราณเนี่ยมันต้องเล่นทุกกุ
อืม
ซึ่งไม่ต้องถามใครเลยว่าเล่นเปล่า แต่ถ้าไปถามใครบอกพระกุไม่เล่นนะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
เอาง่ายๆเดี๋ยวว่างๆผมจัดให้หนึ่งซิงเกิล ให้จำลักษณะของพระกรุไปก่อนวันนี้ผม present พระเยอะเมื่อไหร่ที่ผม จะขายเดี๋ยวเราคุยกัน ผมอยากจะ ดูเหมือนกันว่าวันนี้ผมซื้ออะไรมาบ้าง อ่ะ อันนี้ ไปดูซิว่าเนื้อดินเนี่ยมันเกิน500ปี หรือมันอยู่แค่ยุค100ปีดีไหม เริ่มเรื่องราวศึกษาพระกุกันตั้งแต่องค์นี้ นะบัดนาว เนื้อเหมือนอะไรครับ
เนื้อเหมือนอะไรครับพี่วี่
เอาว่าอันเนี้ยอายุกี่ปี
พระรอด
มาแล้วมีคนบอกเนื้อเหมือนพระรอด
พระสันบุรีไล่ยกจังหวัดชัยนาท
อ่ะโอเคอันนี้ตอบได้ตรงประเด็นคือคนมีความรู้
เนื้อเหมือนกุสุโขทัย พระรอด เบญจภาคีเนื้อดินก็เนื้อแบบนี้
อ่ะโอเค อันเนี้ยคือเนื้อ500ปีขึ้น
500 ปี
เห็นไหม ซึ่งสไตล์เนื้อ500ปีขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระรอดไม่ว่าจะเป็นซุ้มกอ ไม่ว่าจะเป็นพระรอดไม่ว่าจะเป็นซุ้มกอ เนี่ย ก็จะ เป็นเนื้อนี้ คือพระเนื้อดินที่มีอายุเกิน500ปีขึ้นไป พระเปิมพระคง เนื้อนี้ พอเนื้อ เก่าเกิน500ปีขึ้นไปแล้วคือแท้แล้ว ถูกปะเพราะว่าพระเก๊มันทำให้เนื้อเก่าเท่าพระ500ปีไม่ได้ มาดูเอกลักษณ์พิมพ์ เอกลักษณ์พิมพ์คือพระสันเมืองชัยนาท
อืม
เมืองสันบุรี
พระสันไหลยกครับ
พระสันไหลยก เห็นไหมซึ่งณปัจจุบันเนี่ย คุณหาข้อมูลได้ง่ายมากผมจะบอกให้ จากใน Google เห็นป่ะนี่อยู่ในตระกูล พระสัน
อืม
อยู่ในตระกูลพระสัน
อือหือ
ในนี้ก็จะมีทั้งแท้และเก๊นะ
อืม
แท้และเก๊เนี่ยแยกกันที่ความเก่า คุณก็ไปเลื่อนดูอันไหนไม่เก่าก็คือเก๊แหละ ถ้าแท้เนี่ยเป็นไง
เก้า
เนื้อก็ต้อง เห็นไหม เป็นเนื้อดินอายุ500ปีขึ้นไปพระรอดก็เนื้อนี้พระเปิมก็เนื้อนี้พระคงก็เนื้อนี้ถ้าเป็นพระสันก็โอ้แท้
ดูง่ายเลยครับองค์นี้ พี่กรชัยส่งดาว15ดวง
ขอบคุณมากอย่าไปยึดกับตำหนินะ
อืม
ครับ เก่าเนี่ยตำหนิไม่ตรงก็แท้ได้ ไอ้ตำหนิตรงแต่ไม่เก่าเนี่ย เก๊ได้ คราวนี้เมื่อรู้แล้วว่า เนื้อแบบนี้นะแปลงร่างเป็นพระรอดก็จ่ายตังเลย
อืม
แปลงร่างเป็นพระเปิมพระคงแปลงร่างเป็นลีลาเม็ดขนุนแปลงร่างเป็นซุ้มกอจ่ายตังค์ได้เลย
โอ้โห
แอดมินชักปลั๊กให้พี่หน่อย นี่ คราวนี้สนนราคา
จำเป็นต้องบางไหมครับอาจารย์
เอาให้เก่า
เก่าก่อนดิ
เก่าก่อนจะบางจะหนาถ้าเก่าคือแท้ออโต้
อืมใช่
เอาเก่าก่อน เอาเก่าก่อน
อืม อือ
สำหรับผมนะคือเก่าจะหนาจะบางได้หมด
อืม แท้ๆต้องแบบในมืออาจารย์พระสันไหลยกใช้ หายากครับ เนื้อเหมือนพระหูยันลพบุรีเนื้อดิน
ก็คือเห็นไหมดินที่เกิน500ปีก็จะเหมือนกันหมดอ่ะ ต่อไปสนนราคาครับ
หมื่นต้นถึงหมื่นกลาง
สนนราคา
สวยสมบูรณ์หลักแสนครับพระสันไหลยก
ต้องบอกว่า ในตอนที่เมืองชัยนาทนี่คือพระอันดับหนึ่งเมืองชัยนาทนะ
เนื้อดินโอ้โห
พระกุ ยอดนิยมเมืองไทยและเป็นอันดับหนึ่งของชัยนาท เนี่ย พุทธคุณของพระสันก็ไม่ได้ต่างจากพระรอด แท้ๆเนี่ย ไม่มีราคากลาง แต่สถิติที่เขาเล่นหากันน่ะ เนี่ยพระสันเลยก็คือหลักแสน ก็ตอนที่อันนี้แสนหนึ่งพ่อกลวยแจกฟรีอ่ะ ตอนนี้พ่อกลวยเป็นแสนน่ะ ก็ง่ายๆซื้อพ่อกลวย แสนหนึ่งกับซื้อพระสันแสนหนึ่ง ให้พรุ่งนี้เขาจะต้องไปลบอ่ะ หยิบพ่อกลวยแขวนกับหยิบ พระสันแขวนนะคุณหยิบอะไรก่อน
หยิบพระสัน พ่อกลวยยังทอดพิมพ์พระสัน คำอธิบายประกอบด้วยพระเข้าใจง่ายครับ
นี่ นะดังนั้นอันเนี้ยโอน่าซ่อมไว้ใช้มาก
ซ่อมนะ
ๆผมจะบอกให้ น่าซ่อมไว้ใช้มากๆ
ถ้าผงสุพรรณเนื้อนี้ก็ได้
ก็แท้เลย
โอ้โห
ซึ่งผมบอกเลยอันเนี้ยนะประโยชน์นะหนึ่งแขวนเนี่ยพุทธคุณสุดยอด ถ้าได้ส่อง ดูผงสุพรรณดู เนี่ยพระรอดพระเปิมพระคงดูพระไปเลย สามอันเนี้ยเป็นพระกุอันดับหนึ่งของเมืองชัยนาทเขา
พระกดมือทำมาจะไม่เหมือนกันสักองค์ ขอฟังราคาครับพี่มานะ แม้แต่พ่อกลวยยังเอาพิมพ์นี้มาทอดแล้วสร้างพระของท่านเลยครับหลักหมื่นแก่ครับพี่วราพล
นี่ อ่ะก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งองค์ของ ค่ำคืนนี้นะ
ชอบครับได้เห็นพระแท้ๆแบบนี้ไม่เจอตัวจริงเลยครับเป็นภาพจำได้เลย
เนี่ยภาพจำก็คือมีพระแท้ให้ ได้ส่องกัน
รออาจารย์แบ่งปันครับองค์นี้
อีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่ง
นางพญา
ถ้าพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้เราต้องใช้ชื่อว่า
นางพญา
พระนางพญา ราคาจะ หลักล้านหรือราคาจะหลักร้อย ขึ้นอยู่กับอะไรครับ
นางพญาพิษณุโลก
จะหลักล้านหรือหลักร้อย
ขึ้นอยู่กับเนื้อ โอ้โห คืนนี้มีแต่พระกรุยอดนิยมนางพญาพิษณุโลกเนื้อเดียวกับบ้านกลาง
ก็คือต้องเป็นเนื้อดินที่เก่า เกิน500ปีขึ้นไป
นางพญาพี่วินิต
โซนพิษโลกนี่เขาเป็น ดินแม่น้ำแก่กรวด
แก่กวด
ขอกินตัดหน่อย มองไปแล้วมีโอกาสแท้ไหม
มีโอกาสแท้ไหมครับองค์นี้ วันนี้สุดยอดพระกุเลยครับ ถ้าเหนือบ้านกลางก็แท้เลยครับ นางพญากุวัดนางพญาพิษณุโลกถือเป็นพระยอดนิยมอันดับหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก
โอ้นี่พี่ชาตินี่แก
นะ
พิมพ์นี่ตัดเลย พลาสติกเก่านี่ตัดง่ายนะ นิดเดียวก็แตกละ
แท้แน่นอนครับเนื้อนี้
โอ้นี่
ลงกล้องให้ชมหน่อยครับได้ครับพี่
ถามว่าถ้าดูไม่น่าจะแท้เราจะแกะไหม
ไม่แกะ
ไม่แกะหรอก
วันนี้แห้งจัดเลย แท้
เนื้อนี่ ถึง500ปีไหม
แท้ครับเนื้อนี้
ถึง
พันยุค
500 ปีไหม
ถึง500 ปีไหมครับพี่บี้ หนึ่งนะ
ก็ถ้าถามว่าจะถึง500 ปีต้องเทียบกับอะไรบ้านกลาง
แท้ครับแท้พระนางพญาเมืองสองแคว โอ้โห
เอาภาษาธรรมดาก็ได้พิษโลก เอาพี่เอาสองแควเดี๋ยวคนต้องไปแปลอีก
เนื้อบ้านกลางเลยอาจารย์โซนนี้โอ้โห ลงกล้องแล้วแท้เลยบ้านกลางแท้เลยครับ
นี่ พี่เวลาพลบอกใช้ศัพท์แบบมือโปรไงมือโปรเดี๋ยวน้องๆยุคใหม่จะไม่รู้
ศัพท์ในวัง
ถ้าพี่จะบอกสองแควนี่พี่ต้องเอาวงเล็บพิษโลกไปด้วย ความรู้รอบตัวเดี๋ยวเด็กๆต้องไปแปลอีกพี่วราพล
ขอประวัติ อาจารย์ขอประวัตินางสุดสวัสดิ์หน่อยครับพี่เชฟ
นี่ Google อย่างเดียวเลยพี่ เป็นพระนางพญา ที่ขึ้นในพิษณุโลกก็จะสร้างแล้วใส่ไว้ในหลายกุ ซึ่ง นะถ้าจะเป็นพระนางกรุสุดสวัสดโลงเหล้าโลงทอกุนางวัดนางพญาเนี่ย มันต้องเก่าเกิน500 ปี
ใช่
พระนางพญาเป็นพระเอกลักษณ์ของเมืองพิษโลก มีการสร้างแล้วก็บรรจุไว้ในเจดีย์หลายๆที่
ลงรออยู่กับพี่ทวีวันนั้น
นี่ พี่เวลาคนนี้ความรู้ก็เยอะนะ
แน่น
แน่น
เนื้อเหมือนบ้านกลางเลยครับพี่วงเนื้อเก่าดูง่ายๆเลยพอลงกล้องเห็นเนื้อดินแยกเป็นชั้นๆนั่นหมายถึงความเก่ามากหลายร้อยปี
ประเด็นเรากลัวอะไรรู้ไหมแบงค์ เอา
ครับ
ประเด็นคือเรากลัวว่า อันเนี้ย ไม่ใช่พระนางพญา แต่
ฝนนะ
เป็นพระกูอย่างอื่นน่ะ มาฝนให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเลี่ยม
อืม
แล้วเลี่ยมพลาสติก การแกะ
อืม
นะ เพื่อวัดดวงได้
อืม
ไอ้แท้อะแท้แน่
อืม
แต่จะใช่นางพญาหรือเปล่า เพราะเขาทำเป็นสี่เหลี่ยม สองแควคือยมกับน่านนี่ประวัติศาสตร์ด้วยเห็นไหม
อืม
เป็นจุดศูนย์รวมของแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน ถ้าพี่เวลาพลขยายความเนี้ยโอ้โหผมบอกผมชอบเลยอะ คราวนี้ต้องเป็นลุ้นละ ใช่ไหมโอเพราะบางทีอะ คนไปเจอกุวัดกระชายเป็นเศษเอามาฝนเป็นสามเหลี่ยมแบงค์
อืม อืม
นี่ภาวนาออกมาว่า ถ้าแกะออกมาปั๊บ
เอาพิมพ์
แล้วเป็นนางพญานี่แท้เลย
นางพญากุดอนลานเล่นกันไหมครับ
เอาว่าสำหรับผมอะ ผมซื้อทุกกุผมศรัทธาทุกกุ
ใช่ดอนลานเล่นนะพี่
ผมศรัทธาทุกกุ ไอเล่นน่ะมันไม่แปลกหรอกแบงค์
อืม
ผมขอฝากกับประโยคนี้ไว้เลยนะพี่ พระกุเนี่ย พี่ไม่ต้องถามว่าเล่นไหมหรอกเล่นแน่ใครบอกไม่เล่นน่ะแปลก
อืม ใช่
ปัจจุบันเรามางงกับ ไอเซียนพระที่บอกกุนั้นไม่เล่นกุนี้ไม่เล่น
คำพูด
พระเก่าเนี่ยเล่นไม่แปลกนะ
ใช่
แต่ ไอใครบอกไม่เล่นน่ะแปลก
อืม
แล้วทุกวันเนี้ยพวกเราก็ให้ความสำคัญตกใจกับไอ้คำว่าไม่เล่นแล้วมันเล่นกุไหน
อ่า
จริงๆอ่ะ อย่างผมอ่ะ เล่นทุกกุ
อืม ใช่
พี่ ต้องรู้เลยออโต้เลยว่าพระเก่าเนี่ยพระโบราณเนี่ยมันต้องเล่นทุกกุ
อืม
ซึ่งไม่ต้องถามใครเลยว่าเล่นเปล่า แต่ถ้าไปถามใครบอกพระกุไม่เล่นน่ะแปลก
อืม อืม รอลุ้นเลยครับผมชอบพระกุครับเจตนาการสร้างดี
พระกุก็เป็นวัตถุโบราณ
ใช่
พระกุเนี่ยหนึ่งได้ความศักดิ์สิทธิ์ตามพิธีกรรมโบราณเพราะคนสมัยก่อนนี่โอ้เขาทำอะไรก็ถือฤกษ์ถือยาม
อืม ชุมนุมเทวดาก็ครบนะพี่นะพระกุศักดิ์สิทธิ์ หลังแบบนี้แท้เลย โอ้โห คลาสสิกจัด
เดี๋ยวก็รู้
อาจารย์รอบอกว่าพระแท้ต้องขายได้ผมไม่เห็นด้วยครับ ความคิด ผมไม่เห็นด้วยกับความคิดเลยครับ
พระแท้แขวนได้
อืม
คุณฟังผมนะพระแท้แขวนได้
อ่า โอ้โห โอ้โห คลาสสิกจัด ทองไหมครับอาจารย์ ทองเลี่ยมไม่ต่ำกว่า 40-50 ปี ทรงสามเหลี่ยมสูงๆแบบนี้เป็นกุวังเวียนเป็นไปได้นะครับเนื้อหาใกล้เคียงกัน
เป็นไปได้หมดเลยครับ โอ้แล้วพระเนื้อสะอาดด้วยนะ
ล้างฝุ่นหน่อย
พระเนื้อสะอาดด้วย
โอ้โห นางพญาแน่นอนองค์นี้
นางพญาครับ
ตัดเหลือขอบนางพญาโอ้โห สุดจริงพี่ แกะออกมาดูแล้วยิ่งดูง่ายใหญ่เลยครับองค์นี้
นางพญาแน่นอน
ข้างไม่ได้ฝน แท้แท้
นี่ไงแขนขา
ชัดเจน
สวยเลย นี่ อ้าวโอ้
ครับ
ปัด แปรงปัดปะ
รถไอ้ที่ใช่ไหม เทียน
ไม่ปัดเลย
ปัดเลย
ปัดเอา ฝุ่นออกเฉยๆวันนี้ก็พระสันอยู่ไหนลูก
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย